ใช่มาก นุ่มละลาย นุ่มละลายหวานแบบ ละลายในปากเลยอะ หวานนุ่มละมุน เนื้อนุ่มหนึบหนับมาก อร่อยมากเลยค่ะ หวานนุ่มชุ่มฉ่ำมากๆเลย ต่อไปสีเขียวนะคะ Texture ตัวนี้จะมีความเหนียวหนึบหนับ เหนียวกว่าลูกสีแดงนะคะ อันนี้จะนุ่ม อันนี้มันจะมีความหนึบหนับรสชาติจะอ่อนลงมาหน่อย จะไม่จัดจ้านเกินไปนะ อร่อย อันนี้ก็อร่อย อันนี้มีความหวาน รู้สึกถึงความกรอบ เหนียวหวานกรอบนะคะ ไม่หวานมากหวานอ่อนๆต่อไปสีแดงค่ะ อันนี้จะเป็นลูกเล็กๆนะ สีแดงจะเป็นลูกเล็กๆนะคะ อันนี้มันจะมีความเปรี้ยว เชอร์รี่ มันจะหอมเหมือนเชอร์รี่เลยค่ะ อันนี้รสชาติมันจะออกไปทางเชอร์รี่จริงๆ กลิ่นเชอร์รี่ อันนี้เปรี้ยวแบบเปรี้ยวแบบ อันนี้ก็ใช้ได้ อร่อยเหมือนกันบลูเบอร์รี่ กรอบ อมเปรี้ยว อมหวาน อมเปรี้ยวนะมันจะกรอบกรอบบลูเบอร์รี่เปรี้ยวนะ เปรี้ยวๆหวานๆนะคะ กินแล้วแบบตาสว่าง กินแล้วแบบตาแบบ กินไหมลูก มันมีความกรอบเหนียวนะคะ กรอบ หนึบเหนียว อมเปรี้ยวหน่อยๆมีเค็มปลาแรมปลาแรม อันเนี้ยไม่หวานเกินไป ใช้ได้ หนึบหนับหนึบหนับกรอบๆเค็มปลาแรมปลาแรมหวานหน่อยๆนะคะ หวานน้อย ใช้ได้นี่หวานน้อยกรอบกรอบกรุบกรุบ โอ้ ดู ใช่มาก นุ่มละลาย นุ่มละลายหวานแบบ ละลายในปากเลยอ่ะ อร่อยมาก นุ่มอร่อยละลายในปากมากๆเลยเดี๋ยวชอบ ได้เลยสองเวท อร่อยมาก มันอร่อยมาก กรอบหนึบหนับหวานน้อยนะคะหวานกลมกล่อม อร่อยอ่ะ อร่อยทุกรสทุกรสเลยค่ะ แต่ที่ชอบมากที่สุดก็คือ ชอบสามรสนี้ที่สุดเลยมันแบบกินแล้วฟินมาก อร่อย สามรสเนี่ยกินแล้วฟินมาก